มนต์ราตรีในวันนี้นี่ก็เธอไม่พอใจมาติดต่อสุดจาก ในความรักของสามน ก็เป็นนักศึกษาลูกพ่อกามาแต่ก่อนละนี้ มีทุนรอนเสียมากมาย ราตรีไม่ตัดใจ แต่เจ้าหรือไม่เอาก็ยังไม่แน่ เพราะรักแต่ยังไม่รู้ ป่าดาว่าผู้ไหน แล้วแต่จอกชะตามันจะพาไปละนี้ คิดไปในก็ราตรี สร้างแม่ตั้งปฏิตาน มีใจตรงบอกว่าตัวน้องพูดไม่ถูก ราตรีพูดไม่ถูก เออนี่คุณราตรีครับ วันนี้คุณรู้หรือเปล่าครับคุณราตรีว่าเป็นวันที่ผมมีความสุขใจมากทีเดียว และก็อยากจะคุยกับคุณให้มันนานแสนนานโชคดีที่คุณหลวง บิดาของคุณได้ออกไปธุรกิจข้างนอก คุณราตรีครับเมื่อผมได้อยู่ใกล้ๆคุณแบบนี้ผมสบายใจมากทีเดียว คุณรู้ไหมครับว่าตอนที่ผมอยู่ในห้องเรียนน่ะ ผมยังคิดถึงคุณดีครับคุณราตรี แม้แต่จะทานอาหารที่ครับยังคิดถึงคุณยามจะนอนทั้งๆที่หลับสิครับคุณราตรีผมยังฝันถึงคุณอยู่เสมอ ชีวิตของผมน่ากลัวจะขาดคุณไม่ได้แต่แล้วล่ะครับ คุณราตรีครับคุณและผมต่างคนต่างมีจิตใจสมัยใหม่กันแล้ว ทีนี้ผมจะพูดอะไรกับคุณราตรีสักอย่างแต่คุณราตรีจะต้องให้อภัยในคำพูดของผมด้วยนะครับนี่คุณมานนท์ คุณจะพูดก็พูดสิคะราตรีจะให้อภัยในคำพูดของคุณมานนท์ทุกอย่างจริงเหรือครับค่ะ คือผมจะบอกคุณว่าผมรักคุณมากสิครับคุณราตรี คือผมจะขอแต่งงานกับคุณนี่คุณจะว่าไงหรือครับ เพราะผมรักคุณจริงๆครับคุณราตรีชีวิตของผมถ้าได้อยู่ใกล้คุณแบบนี้ชีวิต จะต้องมีความสุขไปตลอดชีวิตทีเดียวแต่ถ้าขาดคุณนะคงจะไม่มีความหมายหรอก คุณตกลงแต่งงานกับผมไหมครับคุณราตรีตอบให้ผมชื่นใจสิ นี่คุณมาดล <laughs> การแต่งงานนี่คุณจะรีบร้อนทำไมคะทำไมเหรอครับ เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่และราตรีก็กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ ทีนี้ถ้าเราแต่งงานสิก่อนอนาคตหรือความมุ่งหมายของเรานะคงจะไม่สำเร็จหรอกค่ะ มันไม่แปลกหรอกครับคุณราตรีเราทำสัญญากันก็ยังได้ ว่าเราแต่งงานแล้วเราจะไม่อยู่ร่วมกันจนกว่าเราทั้งสองฝ่ายเรียนสำเร็จ แต่ฉันไม่เคยเห็นโคตัวไหนที่ไม่กินหญ้าค่ะ ถูกไหมคะ ถูกสิครับคุณราตรีแต่ก็ถูกไม่หมดหรอกธรรมดาสัตว์มันมีอารมณ์ร้ายแรงมันไม่มีหนทางระบาย แต่มนุษย์เรามันมีหนทางระบายตั้งหลายทางสิครับคุณราตรี ผมรู้นะ ที่คุณตอบผมไม่เต็มปากเต็มคำก็เพราะว่าผมรู้ว่าคุณกำลังรักอยู่กับหมวดพิชัยหรือติดต่ออยู่กับหมวดพิชัย จริงหรือเปล่าบอกผมสิ นี่คุณมานนท์ ที่คุณคิดหรือคุณพูดนะมันถูกทุกอย่างค่ะ ระหว่างราตรีกับหมวดพิชัยรักกันมาก แต่คุณมานนท์จะต้องเข้าใจที่โดยว่าราตรีกับหมวดพิชัยนะรักกันเสมอกับพี่และน้องค่ะไม่ได้รักกันแบบชู้สาวที่คุณคิดหรอก ถ้าคุณจะแต่งงานกับราตรีก็ได้ค่ะ แต่คุณจะพูดกับราตรีไม่ถูกหรอกจะต้องไปพูดกับพ่อสิ ถ้าพ่อตกลงใจราตรีแต่งงานราตรีก็จะแต่งกับคุณค่ะแต่ถ้าหากว่าพ่อไม่ตกลงราตรีก็จะแต่งกับคุณไม่ได้เพราะราตรีจะอยู่เป็นลูกที่ดีของพ่อ ถ้างั้นตกลงดีครับคุณราตรีผมจะรีบกลับไปบ้านรีบไปร้องเรียนต่อพ่อของผมไม่มาติดต่อของพ่อของคุณ เพราะระหว่างพ่อของผมกับพ่อของคุณนะก็ดีกันมาก และภายในไม่กี่วันเราจะต้องได้แต่งงานกันแน่ คุณกับผมมาคู่ควรกันแล้วด้วยครับคุณราตรีต่างคนต่างไม่มีแม่เพราะต่างคนต่างกำพร้าแม่ แต่ผมจะขอร้องอะไรคุณอีกสักอย่างขอร้องอะไรกะว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณเลิกติดต่อกับหมวดพี่ชัยได้แล้ว เพราะผมไม่ไว้ใจหมวดคนนี้ผมรู้ดีว่าเขารักคุณอยู่ ถ้าเขามาหาคุณเนี่ยคุณพูดที่เพียงคำเดียวว่าคุณมีคู่รักแล้วและคู่รักคู่รักของคุณขี้หึงเสียด้วย ที่ผมขอร้องแบบนี้ไม่ใช่ผมจะเอาเปรียบคุณนะครับคุณราตรี เพราะผมรักผมจริงๆอ่ะผมรักคุณจริงๆอ่ะ ทำให้ผมได้ไหม เมื่อคุณมาดลขอร้องราตรียินดีที่จะทำง่ายค่ะ พอดีหมวดพี่ชัยก็มาแล้วเฮ้อ เฮ้อฉันนึกไม่ผิด ว่าไอ้หมวดคนนี้มันจะต้องมาหาคุณอยู่เสมอ คุณจะต้องปฏิบัติอย่างที่ผมขอร้องนี่ครับคุณราตรี
ค่ะ
โอ้โหคุณราตรี คุณหลวงท่านไปไหนผมต้องการที่จะมาพบปะกับคุณหลวงและธุระกับคุณหลวงเล็กน้อย นี่คุณชื่อไงที่มานั่งคุยกับคุณราตรีเนี่ย ผมจำคุณได้ครับคล้ายครับคลาอาจจะเจอคุณมาแล้วที่ไหนก็ได้ ชื่อยังไงมันก็ไม่เกี่ยวถึงใครหรอก ถ้าต้องการจะรู้จักเราก็ได้เราจะแนะนำให้รู้จักว่าเราเองคือนายมานนท์ลูกชายเศรษฐีกำพลพ่อค้าใหญ่บ้านหมาการ คุณระแวงสงสัยอะไรในตัวของผมที่คุณมาถามซักไซ้ชื่อผมแบบนี้อ่ะ ไม่หรอกเราถามเพื่อหวังดีต่างหาก เบ่งชิบหายไอ้หมอนี้ นี่คุณราตรีคุณหลวงท่านไปไหนผมต้องการที่จะพบกับคุณหลวงอ่ะ ก็จะไม่รู้ว่าพ่อไปไหนค่ะทำไมที่คุณจะต้องไม่รู้ว่าพ่อของคุณไปไหน เพราะฉันมีภาระยุ่งฉันไม่ได้อยู่ดูแลพ่อจึงไม่รู้ว่าพ่อไปไหนค่ะ เอ๊ะคุณราตรี คุณนี่พูดเก่งขึ้นทุกวันใช่นะ คุณไม่น่าจะเอาคำพูดคำนี้มาใช้กับผมหรอก ไม่รู้ว่าพ่อของคุณไปไหนคุณมีภาระยุ่งคุณไม่อยู่ดูแลพ่อจึงไม่รู้ว่าพ่อไปไหนทำไมที่คุณจะต้องพูดกับผมแบบนี้หรือครับคุณราตรี ผมเสียใจด้วยเมื่อคุณใช้วาจาพูดกับผมแบบนี้อ่ะ ท่านผู้หมวด ทำใจน้อยไปได้อยู่ให้มันสมกับเด็กมันเรียกผู้หมวดบ้างที ผู้หญิงพูดแค่นี้น้อยใจเสียใจมองผู้หญิงเป็นคนใจต่ำไปแล้วกระมัง ถ้าหมวดไม่พอใจหมวดเสียใจอะไรก็ไปเสียพ้นที่เพราะสถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่โรงน้ำชากาแควที่จะต้อนรับคนทุกหน้าออกไปสิ อยากจะซ้อมให้หมอนี่ชิบหายหมู อย่าเลยครับท่านผู้หมวด เชื่อผมเถอะ ไอ้สัตว์โลกเรามันอยู่กันแบบนี้ ลูกไอ้พวกนายทุนไอ้ลูกไอ้คนรวยนะมันเบ่งชิบหาย แต่เราไปซ้อมไปต่อยดีไม่ดีก็มีเรื่องนะครับท่านผู้หมวด มีเรื่องถูกออกลำบาก หมวดไม่เป็นไงอ่ะผมที่ลูกหลายคนน่ะ สงสารผมเถอะ ผมห้าสิบแปดนะครับท่านผู้หมวดยังสองปีผมประคับประคองไว้กินบำเหน็จบำนาญดีกว่า อย่าไปยุ่งมันเลยครับท่านผู้หมวด ที่ดีกว่าครับท่านผู้หมวด ไปเถอะอย่าไปยุ่งกับมันเลยแต่ฉันเกลียดหน้ามันไอ้โมอย่าเลยครับท่านผู้หมวด แต่เราไปซ้อมไปต่อยมันมีเรื่องนะ และประชาชนก็จะพูดกันว่าเจ้าหน้าที่รังแกประชาชนมันทำยากกับเจ้าหน้าที่เราแต่มันไม่คิดสิว่าไอ้ประชาชนบางคนมันเบ่งชิบหายอะ เชื่อผม ผู้หญิงไม่รัก ก็เลย ไปเลยครับท่านผู้หมวด ก็ไม่สนเราก็เราอย่าไปสนเขาเลยครับเชื่อผมเถอะ ผู้หญิงเยอะไม่ได้มีคนเดียวแต่บนราตรีหรอก เป็นนายร้อยมันท่านผู้หมวดผู้หญิงที่จะ แบมือเข้ามารับเป็นคุณนายของท่านผู้หมวดมีเยอะไปดีกว่าครับท่านผู้หมวดไปเถอะ ไปก็ไปโมลาก่อนนะคุณราตรีเจอกันใหม่โอกาสหน้า คุณราตรีทำได้ดีมากพูดไปเพียงคำเดียวเท่านั้นหมวดพิชัยคนน้อยใจไปหลายวันคงจะไม่มาหาคุณหรอกเมื่อคุณมาดนขอร้องจำเป็นจะต้องทำง่ายค่ะ ถ้างั้นผมจะรีบกลับก่อนนะครับคุณราตรีผมจะไปกลับไปบ้านไปร้องเรียนต่อพ่อมาติดต่อกับพ่อของคุณค่ะอยากจะชวนคุณราตรีไปทานอาหารกันข้างนอก แต่ราตรีไม่ว่างหรอกค่ะ โอกาสหน้าเด็กกับคุณราตรีถ้ามีเวลาว่างผมจะพาคุณราตรีไปดูหนังด้วยกันราตรีว่างราตรีไม่รังเกียจหรอกค่ะลาก่อนนะครับค่ะก็เจอกันใหม่นะครับคุณราตรี แล้วใจจากไปอย่างหน้าใหญ่นี่เธออยากจะร้องไห้เสียแล้ว แล้วโอกาสหน้าน้องจะบอกลาบ่าวรู้ ว่าราตรีดูเธอยังรัก รักหมวดปีนักเด้อ ยึดพระมาปากกายของสายตาจะตั้งนานนาเจ้าราตรี จะเหมือนกับเธอพี่ วันนั้น หมวดพิชัย น้อยใจและเสียใจมนราตรีมากที่หล่อนมาทำเป็นนางใจสอง หมวดจึงคิดได้ว่านี่แหละน้ำใจของผู้หญิงเมื่อยังหลงรูปชูโฉมเอาความแน่นอนไม่ได้หรอก มันตรงกันแล้วตามคำพระท่านว่าสตรีคือศัตรู หมวดคิดได้แต่ก็ยังตัดไม่ได้เพราะความสัมพันธ์มันสร้างสรรค์กันมานานจึงทำให้หมวดลืมคำเตือนของท่านผู้กองไปแล้วในวันนั้นหมวดต้องเอาสุราเข้ามาเป็นสิ่งปลอบใจเพื่อต้องการที่ให้มันลืมบนราตรีเสียไม่ได้ วันนี้ที่บ้านเศรษฐีกำพล เขากำลังปรึกษากันที่จะไปมั่นธิดาสาวของคุณหลวงกำธรให้กับเจ้ามาดลลูกชาย ผู้ใหญ่จันนายดิก นั่งเมานั่งกินกันอย่าง อิ่มใจทีเดียว นิทานของเราจะขอสรุปให้มันทันใจของท่านผู้ชมไปเสียบ้าง หลังจากนายมาดลปรึกษากับมนดาตรีแล้วนับประมาณได้ยี่สิบวันพอดี นายกำพลก็ได้ไปปรึกษาติดต่อขอมั่นบนดาตรีกับคุณหลวงกำธร คุณหลวงก็ไม่ขัดข้อง เมื่อตกลงใจเศรษฐีกำพลต้องการจะนำเงินไปมั่นหนึ่งแสนบาท การไปมั่นนี้ไม่ต้องการที่จะยกขันหมากรากไม้ไปหรอก เพียงแต่จะนำเงินไปมอบหมายกับคุณหลวงเท่านั้นเอง ก่อนที่จะจากบ้านไปทั้งสามคนดื่มกินกันอย่างสนุกสนานทีเดียว ยกนายกำพลคนรวยบ้านมากัน หัวกันตะพานดันนักเลงคนเกรงข้าม เป็นพ่อค้ากินในติ้นคำ มีเงินกองทองล่ามด้วยความคิด มีนายทุนมารวมบุญลงทุนค่า พร้อมเงินตาออกดอกออกไม่ปิด รับซื้อข้าวยางพารามาต่อติดส่งทุกทิศไปเมืองนอก ออกจากใจ มีกองเตือนเลือนหลับมากับกอง พวกผู้กองผู้กับจับไม่ได้ ภาษาข้าการข้าพิตาใน ข้ามบ้านได้ไม่เคยรู้ ว่ากองพิษมันอยู่ใน เวลานี้เลิกหน้าที่ซ้ายเออออกไปเร็ว เวลานี้เลิกหน้าที่ออกไปแล้ว ดุดพบแก้วมรกต สีสดใส มลาตีลูกท่านคนที่อุ่นใจไม่ว่าสักเท่าไร เราก็เต็มใจรับ ดุดการคาราคาเราตั้งไง พร้อมเหมือนมันเราเตรียมไว้สักรับ หนึ่งแสนบาทไม่ได้คาดที่เรานับ เป็นกองทุนมุ่งกลับ มันเป็นเรื่องลับลึก เออไอ้จันเอ้ย ไปถูกขอธิดาสาวของคุณหลวงกำธรให้กับเจ้ามันดลลูกชายของเรา หลุดดังพบแก้วสารพัดนึกก็ว่าได้ เพราะประการที่หนึ่ง คุณธรท่านเป็นคนรวยแล้วก็รวยดั้งรวยเดิมไปเสียด้วย ทีนี้ก็จะตกมาจากเท่าไหร่แล้วเราจะไปกลัวอะไร เพราะเมื่อเขาแต่งงานกันแล้วทรัพย์สมบัติทุกอย่างมันจะต้องตกทอดมาเป็นของเจ้ามันดลลูกชายของเราเพียงคนเดียว ใช่เลยเว้ยข้าเชื่อแล้วว่าน้ำมันสมองของแกเก่ง ความคิดของแกไม่มีใครสู้ได้หรอก เขาจะตกทอดมาจากเท่าไหร่แล้วจะไปกลัวทำไมเพราะสมบัติทุกอย่างต่อไปในวันข้างหน้ามันจะต้องตกมาเป็นของเจ้ามันดลลูกชายของแกเพียงคนเดียวใช่ เนี่ยคนรวยแล้ว เฮ้ย รวยกันตายรวยกันชิบไม้ แต่ยุ่งพฤกษ์ไม่รวยกันลูกคนรวยไปได้กับลูกคนมีกันรวยกันตาย อยู่กันยากเลยนะ นี่ทำทับเปลี่ยนกันมั่งว่าพอลูกคนรวยไปได้กับลูกคนจนมั่งพอได้อยู่ในกินกันสักที นี่ถ้าพอลูกคนจนไปได้กับลูกคนรวยแล้วปลาดู เจ้านินตาเย็น อืมอย่าปักแต่งกันลูกก็แต่งตัวลูกคนจนจนเราต้องแต่งปันปลื้อกับคนรวยไม่เอา แต่งปันปลื้อปลื้อก็ไม่พ้นในลูกน้องรถ นายกันแล้วก็ตำแหน่งอย่างรุ่งไปกับกับรถจาง กุดดินจางเลยมีรวยขึ้นโหนด อันลูกกูคนหนึ่งตัวหัวปีตัวยิ่งมันปลำจ้องให้ขึ้นโรงเรียน มาที่รุมได้เป็นครูทักคนเพื่อนพอได้พูดว่านู้ไอ้ดิกถึงลูกตานกันลูกเจ้ามันได้เป็นครูรู้ แล้วเปรตได้เลย ได้แต่หมดทอดจ้องกายจับปรำปน ไม่รู้กายเปรตได้แกจับเอาบันบันตนตนจับเอาเตะเตะพุ่งกัน พุ่งพองกันตีตีตี กูเข้าใจว่าเป็นโรคกระไรป่าแผลหม้อตรวจ หม้อว่าไม่ปลื้อในนี่ก็โรคตัว เก็บพุ่งได้พองนี้ปลอกกินจำพวกไขมันก็ไปมากแรง ถ้ายาบำรุงมารักษาป่ามากินอยู่ที่บ้าน ครบสิบเดือนความกายความตัวเกิดออกมาเป็นเด็กปลามปน กายในอยู่แต่หม้อก็ตามไม่ก่อยตัน โลกคนจนจนเราเผื่อนไม่ไกลเกรงใจนี่ก็ นี่ได้ดิกวันนี้เป็นวันที่กูสบายใจมากนะนะดิก แกต้องการจะดื่มสักเท่าไหร่ก็ดื่มต่อไปสิ พอแล้วเลยกินไรนักหน้าแล้ว ก็ว่าแล้ววิป้อมปอกกล่าวกินเหล้าพอมึน ไม่จะเห็นว่าเหล้าไม่ซื้อเลยกินเอาเป็นเอาตาย เราไม่ใช่คนประเภทนั้น โครงมุกไม่ใช่ขึ้นป้อมดี นี่บางคนเลยหายนี่พอกินเหล้าเผื่อนแกล้งเลยโครงมุกขึ้นป้อม เผื่อนจ้องไอ้ถุงแก้วก็หมึกคว่ำก็แก้วตบ จ้องตั้งแก้วก็หมึกคว่ำกลัวไม่ได้มาไหว กันโต๊ะพวกไม่กี่กลานี่ ตั้งอยู่วันหนึ่ง แต่ฉันคิดว่าดื่มกันแค่นี้พอแล้วมึงสงาย เดี๋ยวคุณหลวงท่านจะรอคอยเราไปดื่มกันที่บ้านคุณหลวงอีกดีกว่าถ้าจะต้องจับบรรดาจัดไปต้อนรับเตรียมไปต้อนรับเราแน่ ถ้างั้นเดินทางกันเดี๋ยวนี้ใช่ ตกลง ถ้างั้นเราเตรียมเงินไว้แล้วหนึ่งแสนบาทและก็ใส่ถุงไว้เรียบร้อย การเดินทางไม่มีใครรู้ว่าเราออกเดินทางวันนี้เพราะการพาเงินแสนเดินทางเนี่ยมันมีอันตรายนายดิกแกจะต้องถือเงิน และแกจะต้องรับผิดชอบในเรื่องเงิน เข้าใจไหม อย่าให้มันขาดจากแสนบาทผมพูดวันนั้นไม่ถูก และตัวนับผมไม่ใช่ในเล่อยู่กันไม่รู้กลับไม่กลับรับรองว่าครบที่นายดิกไม่ขาดแม้แต่บาทเดียวเออกรบกำกรบมันเลยว่าผมไม่ใช่แกเล่แต่แต่ตื้อนี่ แต่ที่นี่ปัญญาอีตายแล้วเวลาตื้อนะกูตื้อทุกที เชื่อว่าเวลาโจรอุกนะยิงกูนะยิงตำเปรตกูเลยกันอุกกับกูสัตว์ให้เท่านั้นแหละ เพราะไม่ใช่สมบัติกูนะ ถ้างั้นเดินทางเดี๋ยวนี้นายดิกไปถือเงินรักษาเงินให้ปลอดภัยถือเงินเผื่อนเดินตัวนักแล้วกูวันนี้ การดื่มสุราหมดเวลานี้เพราะเราจะไป เตรียมกาไม่เงินไฟตะไปได้ตามนึก แง่ตีคิดมานานการกลองกลึก ส่งตามนึกที่เราคิดติดต่อกัน เด็กผู้ใหญ่เตรียมกาไม่ปืนใส่กระเป๋า ดามหลอข้าววัตีมีสนัง ตามนายทุนที่ไปด้วยกัน ยังไม่ตั้งจากบ้านไม่เหตุการณ์ผ่านมายกเสื้อไทยหนุ่ยแตงเสื้อไทยดี ยกเสื้อไทยหนุ่ยแตงนี่ก็ปาซื้อไทยดี ว่าวันนี้ก็ไปมันในออสนะ นายกำพลพอไปเสื้ออุทัยก็ตึงมาโดนปาตาที่หน้าบ้าน ยิงกระซังกันละมา เสืออุทัยวางแผนการอยู่ตั้งนานที่จะปล้นเศรษฐีกำพล แต่วันนี้สายลับของเขาดีมาก สายลับบอกเขาว่าวันนี้เศรษฐีกำพลจะต้องนำเงินแสนบาทไปมั่นธิดาสาวของคุณหลวงกำธร ให้กับเจ้ามาดลลูกชาย เสืออุทัยเสือนุ้ยเสือเท่งเตรียมตัวพร้อม เมื่อเศรษฐีกำพลออกจากบ้านเสืออุทัยนำพวกพวกจู่โจมเข้าไปปล้น โดยที่เจ้าทรัพย์ไม่ทันรู้ตัว ลุงนุ้ยและลุงเท่งเตรียมตัวให้พร้อมไอ้เศรษฐีกำพลมันออกจากบ้านแล้วจัดการปล้นมันแล้วก็ฆ่ามันเสียหมดตามฉันมา ทำการปล้นเหลาแล้ววันนี้ เออไอ้เศรษฐีกำพลโอบาทนานเนี่ยเพื่อนไม่ได้เคยปล้นมันทีมันวางแผนแต่ไอ้ปล้นเพื่อนไอ้เจ้าเถงมาบุ๊ก ทำงานแล้วแล้วต้องยาววันนี้ วันนี้และวันปล้นเอาจริงกันแล้ว วันอื่นๆเราปล้นเอาแต่ตับแต่วันนี้ต้องปล้นเอาทรัพย์ต้องปล้นฆ่าเจ้าของทรัพย์ ปล้นแบบนี้ก็เรียกว่าปล้นแบบเสียหัวไอ้เสื้อปุ๊บ เศรษฐีกำพลและพรรคพวกทุกคน อย่าเพิ่งคิดต่อสู้เป็นอันขาดพวกเราได้ล้อมพวกแกไว้หมดแล้ว ถ้าพวกแกคิดต่อสู้ เราจะไม่รับรองความปลอดภัยในชีวิตของพวกแกแล้วเศรษฐีกำพล แล้วกันในทางไหนเราถูกปล้นแล้วนายเด็กพาคนหนีแล้วอย่าไปสู้มันหนีแล้วนายเด็ก ไปแล้วนายเด็กเราถูกปล้นแล้วพาคนหนีแล้วนายเด็ก โอ้ร้อยแล้วอันอยู่แกกล้วย เดินไปไหนไอ้เศรษฐีกับคนเหรอ หยัดมันกูยิงไอ้ลุดขาหน้าแกมึงชอบกูอะไร รอนที่ทันทีวะดิ ไอ้ผู้ใหญ่จัน ผู้ใหญ่จันประชาชนแต่งตั้งแกขึ้นมาเพื่อจะให้ต่างหูต่างตาของประชาชนบำบัดทุกข์บรรรุมสุขหรือเป็นหัวหน้าของประชาชนภายในหมู่บ้านผลสุดท้ายแกมาร่วมมือกับเศรษฐีกำพลขูดรีดลูกบ้านของแกผู้ใหญ่อย่างแกถ้าขืนอยู่ต่อไปประชาชนนะคงจะมีความสุขขึ้นมาไม่ได้แกตายซะเถอะผู้ใหญ่จัน เห็นว่าผู้ใหญ่จันมาร่วมมือกับเศรษฐีกำพล ขูดรีดลูกบ้านของเขาเสืออุทัยเล็งกระสุนปืนไปที่เรือนร่าง ฝีมือที่แม่นยำเพราะฝึกฝน กระสุนตัดขั้วหัวใจของผู้ใหญ่ล้มคว่ำลงกับที่เขาขาดใจตายไปทันที โอ้ยโอ้ย โอ้ยายจันตายแล้ว ไอ้เด็กเอ้ยไอ้เด็กหนีแล้วไอ้เด็กพามันหนีแล้ว รักตัวกลัวตายวิ่งมาตัวรอด แต่กระสุนทั้งสามกระบอกเล็งปากกระบอกปืนมาที่เรือนร่างของเศรษฐีกำพลทั้งนั้นระยะทางมันไกลมาเสียแล้วทำให้กระสุนพลาดเป้าหมายมาถูกที่ขาเศรษฐีกำพลล้มลงกับที่ แล้วก็ลุกขึ้นวิ่งต่อไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยขากูตารู้แล้วไอ้เด็กช่วยเหลือกูด้วยเด็กเอ้ย ตามไปเลยว่าเจ้าที่กับคนทุกสองยาวกูแล้ว ลุงนุ้ยลุงเท่งตามมันฆ่ามันให้ได้ อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกนะ ขึ้นกระดุกกระเดือกทันที พินหน้ามาทางนี้ ใครคิดต่อสู้ อีสู้ ไม่รู้ไหนก็อีสู้นั่น นึกว่าสู้ มึงอย่าลืมนะว่ากูมัดโลกพื้นเลยนะ แต่ถึงมัดโลกพื้นมึงอย่า ต้องยาวนี่ขอหักนะ มาสู้ไม่เบื่อเนอะ ปี๊บเอา ยิงเลยยิงเลยเลยแต่งยิงยิงไม่ต้องวายปักพอจะที่กำพลยิงมันเลย ยิงตามพลยิงกูกูอะไรอยู่ ทำคนไม่รู้ทำใบเลยเอ็ดเนี่ยเบื่อเนอะ แต่มึงอย่าลืมนะเพื่อนถ้ายิงกูตายโลกกูทิพว่าคนเตะบ้านกูออกปากไปเฉือเฉือดคอให้หมดกันเลยเพื่อนเนอะ เพราะตึงอยู่ก็มันต้องตายแบบทรมานตายด้วยความอดอยาก เพราะมันคว้าปากไว้กับกูตั้งเป้เพื่อนเนอะ แต่ปนั้นอย่าทำมันเลยถึงเอ้ยดูมัน เมากันจังวันนี้นะ กินกันจานนะ อยู่กับคนรวยพอได้กินแล้วนะ ไอ้เจ้าที่กำปนมันเลี้ยงเพื่อนเนอะ ที่ไปได้กันแล้ววันนี้ ที่เมากันจาน ฮะ เจ้าที่กำปนก็ไปมันลูกเจ้าลูกปลายก็ มันได้ได้ที่ในเมืองโลกใคร โลกคุณล่วงกำโจรมันให้ใคร มันให้กับเจ้ามันนนลูกชายแก ป้าเอิญไปเท่าไรเอ้ย ป้าไปแจ้งนึง เอิญอยู่แก่ใครอะ ฮะ กูถามมาเอิญอยู่แก่ใคร อยู่แก่กูนี่ ใจอะด้วยเอา แกมาปล้นกันเอาเอิญนั่นแหละ ไม่ส่งมาที่ โอ้ทำไมใจเอิญกูในตุ้งอะ เอิญแม่นแล้วนะ เสียงก็ว่าเอิญกูก็ไม่แลที่ว่าเอิญไม่เอิญแกกเลยที่ไม่จ่ายเงินแล้วกูทุบไปคอหักตัวเดียวนี่ นั่นเป็นเงินนั่นเปิ้นเอ้ยอย่าเปิ้นตีคอหักจ้ะ ว่ามันเนินจริงเพื่อนเนื้อตายอง จังเสียไม่รอยที่แดงแดงเบอ ที่ดำหรอก ไม่รอยกับที่แดงกันแหละ ท่านนี่กี่ก็ชอบทำกันนักหน้าบ่ไรอ่านโจรอ่านโจร จำเดียวเดียวกันได้ลุยตายอง แล้วนี่ตู้ตำรวจใจมดนะเพื่อนนี้ ต้นแฟนหนึ่งใจไม่มดแต่ก็ยังเป็นลานไงยังไม่พอใจอยู่เนาะ ให้กูก็ทักยุ่มกันนี่เพื่อนนะ นะเพื่อน ก็เบลูกเตือนท่านกินนี่เพื่อนนะ ในในกระทู้ได้หลบลงนี่ ก็ทักยุ่มนี่เพื่อนนะ ให้ให้มันทักยุ่มกันนี่แต่เงี้ยดูมัน โจรนี่แม่มันได้ก็ยังเห็นดูคนอยู่เลย มันพูดในดูอีตายเลย กูก็ทักยุ่มกันนี่เพื่อนนะ ยุ่มมาตั้งแต่อย่างมากแรง เราอีมากใจยุ่มของเพื่อนตอนนี้ก็พอฮีดหนึ่งฮีดเลยฮะตับห้าพันเลยเปรตนั้น ไหวเลยเพื่อนกันนั้นเอาไปเถอะ เออใจดีนี่ต้องพูดยาบก็แต่ห้องใจเปล่าไม่ใจเล่นไม่เปิดเนื้อปลายลูกใจนี่ ถ้ารู้ว่ารู้ใจดีปันนี้ต่อไปในวันข้างหน้าเจ้าที่ไปเบอร์กันทิ้งต้องแท่นสามแท่น กูวางแป้นในตู้ปลนเหลาแล้วกูก่อยก็ที่ยุ่มที่ยุ่มเพลินแล้วนะไม่มาเพลินมา แล้วบอกกับเจ้าที่กำพลกัน บอกว่าเพื่อเพื่อนบอกว่าอยากได้ยำกินเถอะ ใจเลยก้ามัน ใจไงก้าเจ้าที่กำพลนะเพื่อน มึงรู้ว่ากันเจ้าที่กำพลเป็นคนที่อุบาทไว้ไม่ได้ จำไว้เถอะ มาเป็นเจ้าที่ที่น่าเหลือดอย่างเงินอย่างทองออกให้ประชาชนยืม แล้วเตหน้าเตต้วนของประชาชนมาค้ำไว้ เราคิดดอกจนก้นควรพ้นสุดท้ายเตทำกินของประชาชนในเจ้าที่กำพลมันจ้อหมด นี่คนเตนักแผ่นดิน มันมาการโรแต่เจ้าที่กำพลตายสูงไม่มากสักหรือแผ่นดินนี้